รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปก ไม่จกตานะคะ วันนี้นะคะพบกับ ต้นอ้ออีกแล้วค่ะ กับ clpcar นะคะ ก็วันนี้นะคะต้นอ้อจะมารีวิวนะคะ รถไฟฟ้าค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะ จะเป็นรุ่นนะคะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นฮิตตลอดกาลเลยค่ะ คันนี้นะคะ จะเหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ ผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรงนะคะ คนขับรถยนต์ไม่เป็น คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับได้นะคะ เพราะอย่างบางท่านเนี่ยซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ แต่ท่านน่ะไม่ได้มีปัญหาสุขภาพนะ แต่ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็ขับได้ แต่บางท่านเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์แล้วคุณลูกเนี่ยเป็นห่วงใช่ไหมอ่า ขับอันนี้นะคะ ก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกัน หรือใครอยากจะซื้อรถไฟฟ้าให้กับครอบครัวใช้ในครอบครัวนะคะ ตอบโจทย์นะคะ การใช้งานได้สารพัดเลย เพราะว่าอะไรบรรทุกได้ด้วยนะคะ ก็สามารถนะคะ เข้ามาดูรุ่นนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะ คือรถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคน แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นการทำแบบสีพิเศษเลยนะคะ สีพิเศษ เพราะรถทุกคันเราผลิตใหม่ตามออเดอร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกรุ่นนะคะ สามารถที่จะเลือกสีได้เลยนะอ่ะสั่งสีไหนเราทำให้สีนั้นนะคะ แล้วก็ทุกคันเนี่ยพอผลิตใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็คือจะสวยงามนะ แกะกล่องอยู่แล้วค่ะ สีไม่เหมือนใคร ใครอยากได้สีไหนแจ้งมา แล้วก็ลูกค้าท่านนี้นะคะ ใช้งานในวัดค่ะ อ่าใช้ในวัดนะคะ ก็ ปฏิบัติธรรมในวัดนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในวัดเลยนะคะ ก็จะมีผ้าใบกันฝนด้วยนะคะ เผื่อฝนตกฝนตกเนาะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยนะคะ ก็ ฤดูไหนฤดูไหนบางทีไม่รู้ว่าฝนมันตกได้เกือบทุกทุกฤดูนะคะอ่ะก็ปลอดภัยไว้ก่อน มีผ้าใบกันฝนด้วยนะคะ ซึ่งผ้าใบกันฝนเนี่ยเวลาไม่ใช้มันก็ม้วนเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พาไปดูนะ ให้ภาพรวมของตัวรถก่อน เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ ฮิตที่สุดแล้วนะคะ ข้างหน้าเนี่ย นะคะ จะเป็น ตะกร้าใส่ของนะคะ แล้วก็จะมี ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี สว่างมากๆ เพราะอย่างบางท่านบอกว่าเออกลัวไฟไม่สว่างกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะ จะ ขับไปไหนมาไหนกลัวไม่มีใครเห็นนะคะอ่ากลัวไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่เห็นใครด้วยนะ เพราะไฟมันไม่สว่างนะคะ นี่เลยค่ะ อ่านะคะ ไฟเลี้ยวก็มีเดินหน้าถอยหลังได้หมดนะคะ ข้างหน้ากระจกหน้าจะเป็นกระจกแท้นิรภัยค่ะ ระยะยาวเนี่ยกระจกแท้เนี่ยข้อดีนะ เวลาเราเช็ดใช่ไหมไม่ขุ่นไม่มัวค่ะนะคะ สามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลย หรือว่าใช้ผ้าสะอาดเช็ดได้เลยนะคะ ถ้ามันไม่ใช่กระจกแท้เนี่ยจะบอกเลยว่าพอเช็ดปุ๊บเป็นรอย เป็นรอยเหมือนรอยรอยแบบเป็นรอยขนแมวอะแล้วมัน มัน มันเขาเรียกว่ามันไม่ออกนะคะ เพราะมันเป็นรอยฝังฝังที่ตัวรถเลย แต่อันนี้เป็นกระจกแท้นะคะ พอเป็นกระจกแท้เนี่ยจะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะคะ แล้วก็เวลาแตกจะเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะนะคะ พอเป็นเม็ดข้าวโพดเนี่ยนะคะ นั่นคือ มันเป็นกระจกที่นิรภัยไงนะคะ เกรดรถยนต์ไงคะ ก็ค่อนข้างที่จะ คุณภาพดีนะ <laughs> เดินชนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ใบปัดน้ำฝนก็มีค่ะทุกคน ใบปัดน้ำฝนก็มีนะคะ นี่ค่ะ อ่าและอย่างบางท่านเนี่ยเขาก็จะมีคำถามนะว่า รถเนี่ยมันขับตากฝนได้ไหมนะคะ ขับตากฝนได้อยู่แล้ว ไม่งั้นไม่มีผ้าใบกันฝนนะคะ ใบปัดน้ำฝนก็มีเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน กรณีว่าฝนตกฝนตกเนาะเราก็สามารถที่จะใช้ผ้าใบกันฝนได้เลยนะคะ ใบปัดน้ำฝนใช้ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็การขับเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ ข้างหน้าสองที่นั่ง นะคะ ข้างหลังสองที่นั่งนะคะ นั่งได้ถึงสี่ที่นั่งนะคะ รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลนะคะ แล้วก็ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ ท้ายจะเป็นแบบนี้นะคะ ท้ายเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ นั่งไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นกล่องเก็บของแบบนี้ค่ะนะคะ อ่า แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นตะกร้าได้ด้วยนะคะ ทุกคน ปรับเป็นตะกร้าได้ ปรับเป็นกระบะได้ <laughs> พูดผิดนะคะ ปรับเป็นกระบะได้นะคะ ปรับเป็นกระบะได้แบบนี้เลยค่ะ อ่า ปรับเป็นกระบะได้นะคะ อย่างบางท่านเนี่ยซื้อไปใช้งานนะคะ ในครอบครัวนะ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้อย่างสารพัดอะครอบคลุมอะบรรทุกคนก็ได้ บรรทุกของก็ได้นะคะ แล้วก็บรรทุกน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าใครใช้งานนะคะ สามารถที่จะใช้งานเนี่ยนะคะ เอ่อ ในสวนในไร่นะ แล้วก็อย่างบางท่านเนี่ยนะคะ บ้านเป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์นะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างหน้าสองที่นั่งเป็นแบบนี้ เดี๋ยวต้นอ้อจะให้ทุกคนมาดูในส่วนของข้างหน้าแบบชัดๆเนาะ แต่อันนี้ให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ ข้างหน้าสองที่นั่งแบบนี้นะคะ ก็จะนั่งได้นะคะ สองท่านสำหรับไซส์ปกติความหมายคือคนที่น้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบโลนั่งสองคนด้วยกันได้ นะคะ แต่ถ้าคนนั่งน้ำหนักร้อยโลอ่ะ มันอาจจะเป็น ผู้ใหญ่หนึ่งคนกับเด็กนะคะ แต่ต้องบอกว่ารถมันช่วงเข่ายาว คนสูงร้อยแปดสิบเข่าไม่ติด ไม่ติด เพราะว่าเข่าช่วงเข่ายาวนะคะ ข้างหลังนะคะ จะเป็นนั่งแบบนี้นะคะ แล้วต้นอ้อต้องบอกกับทุกคนว่าสำหรับทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะนะคะ กระบะเนี่ยมันไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลยนะ ต้องเปิดจากท้ายเท่านั้นนะคะ เพราะอะไร บางท่านนะกลัวว่าใส่คงใส่ของเนี่ย กลัวของจะหายถูกไหมคะ ก็ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะนะคะ อ่า ทีเนี้ยรถคันนี้นะคะ นี่ จะมีการขับ ลักษณะการขับจะเป็นการขับเหมือนแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะ ก็ ที่นั่งค่อนข้างกว้างนะนะคะ แล้วการขับแบบแฮนด์บิดแบบนี้นะคะแฮนด์บิดแบบนี้นะคะเลี้ยวแบบนี้ นะคะ ขาไม่ต้องใช้นะคะ คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาขาเข่าอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ขาไม่ต้องใช้ ฟังเพลงได้ เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ วิทยุ เอ็ม พี สาม ก็ได้นะคะ นี่เดินหน้าค่ะ ถอยหลังค่ะ นี่ค่ะ เบรกค่ะนะ เวลาถอยหลังจะเป็นเสียงติ๊ดๆนะคะ แล้วก็ ทุกคันนะคะ จะมีรีโมทนะ สัญญาณการขโมยด้วยนะคะ ก็สามารถสตาร์ทรถโดยใช้กุญแจนะคะ หรือว่าใช้รีโมทได้เลยนะคะ ซึ่งรีโมทอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ มีที่ชาร์จมือถือนะคะ สามารถชาร์จมือถือได้ด้วย ฟังเพลงวิทยุ เอ็ม พี สาม ก็ได้นะคะ ลำโพงซ้ายขวาที่วางแก้วกาแฟก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ ที่วางแก้วกาแฟก็มีนะคะ แล้วก็ ที่พักแขนขึ้นลงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนข้างหลังค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็นั่งแบบสบายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ บางทีนะคะ ซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ท่านอยู่สองตายายนะคะ ไปกันสองคนนะ บางทีจะไปไหนที่ปวดขาปวดเข่า ขับรถไปไหนก็ลำบากนะคะ เอ่อ เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ท่านก็สามารถที่จะไปกันเองได้เนาะ ไม่ต้องพึ่งลูกหลานนะคะ ทำให้ท่านรู้สึกว่า เออ ชีวิตมันก็ ง่ายขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะที่นั่งสองที่นั่งนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบห้าก้อนค่ะนะคะ ขนาด หกสิบ โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ค่ะ แล้วก็ทุกคันเนี่ยจะมีเบรกเกอร์ด้วยนะคะ ตัวเบรกเกอร์เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยนะคะ ป้องกันนะคะ การคายประจุของแบตเตอรี่ ก็คือกรณีว่าเราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เป็นระยะเวลานาน ไม่ใช้รถเป็นระยะเวลานานเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาใช่ไหมว่า เออ กลัวว่า แบตจะเสื่อมไว ตรงนี้หายห่วงเลย เพราะมีเบรกเกอร์นะคะ สอง กรณีว่าลัดวงจรเบรกเกอร์ตัวนี้นะคะ safety ได้เลยนะคะ safety ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ที่ชาร์จจะเป็นชาร์จแบบไฟบ้านเลยค่ะทุกคน จะเป็นชาร์จแบบไฟบ้านแบบนี้นะคะ นะคะ ชาร์จแบบไฟบ้านแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลยแบบนี้เลยค่ะทุกคน สำหรับทุกท่านนะที่เป็นแฟนช่องของเราอยู่แล้วเนาะก็อาจจะทราบอยู่แล้วแหละว่ารถเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ ต้องบอกว่า clpcar เป็นรถ แบรนด์คนไทยนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็อะไหล่บรรทุกชิ้นนะคะ เรามีบริการหลังการขาย เรามีบริการหลังการขายนะคะ แล้วก็อะไหล่ทุกชิ้น service ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ ที่ชาร์จจะเป็นแบบนี้นะ ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะ แถมไปให้นะคะอ่าคันนี้นะ รถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ เลือกสีได้สั่งทำสีได้นะคะ แล้วก็การสั่งซื้อเนี่ยนะคะ รอสินค้าแค่ เจ็ด วัน นะคะ เพราะว่ารถรถรถทุกคัน <laughs> พูดพูด ลิ้นรัวเลยนะ เพราะว่ารถทุกคันผลิตใหม่ตามออเดอร์ค่ะนะคะ ก็สามารถที่จะ เลือกสีนะคะ แล้วก็สั่งผลิตได้เลยนะคะ รอสินค้า เจ็ด วันนะคะ การผลิตนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็รอรับรถที่บ้านเลยค่ะ ส่งทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ ไลน์ค่ะ ไลน์นะคะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ at clpcar ค่ะ at clpcar นะคะ หรือว่าโทรมานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า เก้า อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า เก้า ค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ฟังไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะ ทักมาที่ช่องแชทได้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะ คนคอยตอบนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ให้คำปรึกษาเลยนะคะ แล้วต้องบอกนี้ประชาสัมพันธ์อย่างนี้ อย่างบางท่านน่ะอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ๆ อยากจะมาเห็นรถของจริงมาเทสขับรถของจริงเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ มาดูได้นะนะคะ ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ หนองจอก กรุงเทพค่ะนะคะ สามารถที่จะทักมาขอแผนที่แล้วก็เข้ามาดูของจริงได้เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเราอยากให้ทุกคันมาดูของจริง อยากให้ทุกคนมาดูของจริงเห็นของจริงนะ เราจะบอกว่าสวยกว่าในรูปอีก เพราะสโลแกนของเราคืออะไร ตรงปกไม่จกตานะคะ รถพรีเมียมสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้นอ้อนะคะ อัปเดตแต่เพียงเท่านี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะ ก็ต้องให้ทุกคนดูเกี่ยวกับสีก่อน เพราะอย่างบางท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาเนาะเพิ่งเป็นแฟนช่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตามสถิติ ทุกท่านที่เข้ามาดูช่องของเราอ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กดติดตามช่องของเราเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ติดตามช่องของเรา ไม่ได้กดไลค์กดแชร์ช่องของเรา ฝากนะคะ กดติดตามเลยค่ะ เพื่ออะไรรู้ไหม เราจะมีคลิปดีๆนะคะ แล้วก็อัปเดตดีๆนะคะ ส่งไปให้ทุกคนถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สีนะคะ เราสามารถเลือกสีได้ เราสามารถเลือกสีได้นะคะ นี่ค่ะ สีมีค่อนข้างเยอะนะ อันนี้อาจจะอุ้ยมันเยอะไปดูไม่ทัน ทักมาค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งสีไปให้นะคะ หรือว่า add ไลน์นะคะ add ไลน์มาเลยนะคะ add ไลน์มานะคะ มาสอบถามกับเราได้ค่ะนะคะ มาสอบถามกับเราได้นะคะ แล้วก็วันนี้ วันนี้บอกว่าอุ้ยวันนี้เนี่ยไลฟ์อ่ะ มีคนเข้ามาดูเนี่ยไม่ให้โปรเลยเหรอ วันนี้ต้นอ้อมีโปรให้ทุกคนนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูช่อง clpcar จริงๆอ่ะเรามีรถไฟฟ้าหลายรุ่นเลยนะคะ วันนี้ต้นอ้อจะให้โปรโมชั่นสำหรับทุกท่านนะคะ จะให้โปรโมชั่นสำหรับทุกท่านนะคะ ส่วนลดไปเลย สองพัน บาทสำหรับสำหรับทุกรุ่นนะคะ ให้ส่วนลดไปเลย สองพัน บาทนะคะ สามารถทักมาได้นะคะ แล้วก็ให้ดูเป็นน้ำจิ้มละกัน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ติดตามช่องของเราสามารถเข้าไปดูนะคะ ที่ช่องของเราได้แล้วจะมีแบบแต่ละรุ่นนะคะ ขึ้นมานะคะ ว่าเออรุ่นนี้ราคานี้รุ่นนี้ราคานี้เหมาะกับใครเนี้ย ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ นี่รุ่นนี้เป็นน้ำจิ้ม บอกเลยนะต้นอ้อบอกเลยนะว่ารุ่นนี้เออขอโทษค่ะต้นอ้อบอกเลยนะรุ่นเนี้ยอ่ะคือตอนแรกเราจะเราจะลงไลฟ์แล้วนะ แต่ว่าต้นอ้อเห็นมีคนเข้ามาต้นอ้อก็ขออนุญาตที่จะให้ดูรุ่นอื่นด้วยนะคะ รุ่นเนี้ยนะคะ รุ่นเนี้ยนะคะ รุ่นใหม่นะคะ รุ่น เอ็ม มินิ เดี๋ยวดูฝุ่น <laughs> ที่โกดังเอาฝุ่นเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ต้นอ้อก็จะพยายามที่จะแบบ เออเขาเรียกว่าลงไลฟ์ตลอดนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นนะ รุ่นที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาขาเข่านะคะ อ่า ปกติอะเราจะซื้อรถไฟฟ้าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย บางทีเอ้ยท่านก็ไม่ได้ไปไหนเนาะท่านก็อยู่แต่ในบ้านนะเออจะไปไหนทีก็ไม่ได้ไปอ่ะเราก็ซื้อของเข้าบ้านให้ท่านตลอดแต่ก็จะมีปัญหาเพราะว่าท่านอยู่แต่ในบ้านอ่ะจะเดินเหินก็ลำบากแต่บริเวณบ้านอ่ะมันกว้างนะคะหรือว่าในหมู่บ้านอ่ะมันก็ใหญ่นะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านอยู่บ้านท่านเหงาอ่ะก็อยากไปข้างบ้านไปหาเพื่อนบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยนะคะคันนี้นะตอบโจทย์นะเพราะเป็นสไตล์วีลแชร์แล้วก็สไตล์เหมือนแม่บ้านญี่ปุ่นถ้าเราเห็นน่ะเราจะเห็นรถแบบนี้ที่ญี่ปุ่นน่ะเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่าแม่บ้านญี่ปุ่นน่ะเขาจะใช้แบบนี้นะคะอารมณ์เหมือน นั่งเก้าอี้แต่เคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วก็คนมีปัญหาขาเข่าอ่ะนั่งได้สบายเพราะว่าอะไรอารมณ์อ่ะแบบเหมือนวีลแชร์สไตล์วีลแชร์ไฟฟ้าแต่วีลแชร์ไฟฟ้าราคามันสูงนะแล้วก็ถ้าเราขับออกนอกบ้านมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วนะวีลแชร์นะคะ วีลแชร์ มันก็เขาเรียกว่ามีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะใช่ไหมเราก็นั่งวีลแชร์ไม่ได้ด้วยแต่เนี่ยเรานั่งได้ด้วยซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะแล้วก็พกพาไปไหนได้ด้วยนะคะคันนี้นะคะนี่ค่ะการนั่งแบบนี้นะแล้วก็รถอะมันมันสามารถที่จะสไลด์เบาะได้ นะสไลด์เบาะได้นะคะแล้วก็มีเบาะเสริมสำหรับให้น้องหนูด้วยนะคะอ่า อ่าอย่างนี้เลยค่ะนะคะข้างหลังตรงนี้เป็นตะกร้านะคะแล้วก็ข้างหน้าค่ะต้องเป็นตะกร้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่เดี๋ยวว่าต้นอ้อจะให้ทุกคนนะดู ดูคันนี้คันนี้จะเป็นเอ่อ คันนี้จะเป็นเมื่อกี้สีเขียวพาสเทลใช่ไหมคันนี้คือสีเขียวพาสเทลนี่ นะคะแต่คันนี้จะเป็นสีชมพู pink gold นะคะอ่าชมพู pink gold นะคะก็เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสไตล์แบบนี้นะ ต้นอ้อนั่งให้ทุกคนดู อ่าขับแบบนี้ค่ะ อุ้ยมันดีมากเลยอ่ะเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเสียงถอยหลังอ่ะอย่างบางคนบอกเออมันมันเสียงมันดังเราเบาเสียงให้ได้นะคะนี่ค่ะ เนี่ยรุ่นเนี้ย M Mini นะคะไปดูรีวิวได้นะที่หน้าช่องได้เลยนะคะรุ่นนี้นะ M Mini นะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาขาเข่าซื้อใช้ที่บ้านนะคะหรือว่าใครมีโรงงานธุรกิจอ่ะคันนี้นะคะขับไปตรวจงานได้สบายเลย ขับไปตอกซอกซอยได้สบายส่วนคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ สอง นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ สอง อ่ะให้ดูราคาแป๊บหนึ่ง เอ็ม ศูนย์ สอง นะคะเป็นรถไฟฟ้าสี่ล้อนะคะ เอ็ม ศูนย์ สอง หก เอ่อขอขออภัยด้วยราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะจะเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาขาเข่าขับได้สบายเลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะที่นั่งสามตอนหนึ่ง สอง สามแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ อ่า ฟังเพลงได้วิทยุ เอ็ม พี สาม ก็ได้นะคะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทได้คันนี้ค่ะ แต่คันนี้มันจะใช้งานได้ได้ครอบคลุมก็คือขับไปไกลได้กว่านะคะ แต่ก็จะคันใหญ่ก็คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียล้อขับในอาคารไม่ได้นะคะ แต่คันเมื่อกี้ขับในอาคารได้ แต่คันนี้ จะขับในอากาศอาคารเนี่ยมันก็จะใหญ่ไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับสไลด์เบาะนะคะ สไลด์เบาะต้องเหยียบตรงนี้ค่ะทุกคน เหยียบนะคะ ปุ๊บมันจะมีที่ล็อกอยู่นะคะ เนี่ย พอสไลด์เบาะเสร็จนะคะ ข้างหลังในส่วนนี้นะคะ ส่วนสไลด์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตะกร้าใส่ของค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นตะกร้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ มีใบปัดน้ำฝน ฟังเพลงวิทยุ เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคันมันก็จะเล็กลงมา แต่เป็นระบบดิสเบรกเหมือนกันค่ะ คุณภาพเหมือนกันนะคะ วัสดุคุณภาพเหมือนกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะ เอ็ม ศูนย์ สอง นะคะ เอ็ม ศูนย์ สอง เสื้อพับขึ้นมา อ่ะ เอ็ม ศูนย์ สอง นะคะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะคะ กดเข้าไปดูนะคะ รีวิวที่ช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ของของเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ต้นอ้อจะอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับต้นอ้อรอบหน้านะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะมีรีวิวรุ่นอื่นด้วยนะคะ วันนี้อัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ